สวัสดีค่ะ แม่ป้าพาทำพากินนะคะ มื้อนี้แม่ป้าก็สิพามาเอาถุงดำใส่กล่องโฟม เพื่อที่จะเอามาปลูกผักไฮโดรโปนิกส์เนาะค่ะเพื่อนๆ ขนาดถุงที่แม่ป้าใส่นี่ก็ขนาด 30 คูณ 40 นิ้วเด้อค่ะ ก่อนที่จะเอามาใส่เราก็ต้องแกะตรงก้นถุง แกะออกให้เบิดก่อนเด้อค่ะ แกะออกให้เสมอกัน จากนั้นก็ฉีกถุง ฉีกถุงตามรอยตะเข็บมันน่ะค่ะเพื่อนๆ ถุงดำที่เอามานี่ก็เป็นถุงสำหรับใส่ขยะเด้อค่ะ การใส่ถุงดำนี่ใส่เพื่อหยัง ใส่เพื่อที่จะให้รักษากล่องโฟมได้มีอายุงานการใช้โดนๆเนาะค่ะ แล้วก็บ่ให้น้ำมันรั่วออกไปนำค่ะ จากนั้นก็เอาถุงดำมารองใส่กล่องโฟม ทีนี้ก็จับมุมสองข้างมามัดใส่กันค่ะเพื่อนๆ ขนาดถุง 30 คูณ 40 นิ้วนี่สิพอดีเลยค่ะ เอาแบบเหลือๆไว้เลยเนาะค่ะเพื่อนๆ เหลือไว้นิดนึง ทางข้างๆน้ำจั่งสิบ่ไหลออกเนาะค่ะ ค่ะ เฮ็ดทั้งสองฝั่งแบบนี้ล่ะค่ะเพื่อนๆ วิธีการเฮ็ดก็บ่ยากเนาะค่ะเพื่อนๆเนาะ วัสดุอุปกรณ์ของเราก็ถือว่าหาง่ายเติบอยู่ค่ะ จากนั้นก็เอากล่องโฟมที่เราประกอบเสร็จเรียบร้อยเอาไปวางไว้ชั้นวางเนาะค่ะเพื่อนๆ ชั้นวางของแม่ป้าก็จะเป็นชั้นวางง่ายๆค่ะ เอาไม้ยูคามาเฮ็ดเนาะ เฮ็ดเป็นสวนหลังบ้านเล็กๆค่ะ ทีนี้ก็ตักน้ำสะอาดใส่ลงไปค่ะ น้ำก็เอาใส่โอ่งไว้เด้อค่ะ เพราะว่าอยู่นี่มันเป็นน้ำประปาค่ะเพื่อนๆ ตักน้ำใส่ก็บ่ต้องตักให้เต็มเด้อค่ะ เหลือไว้ประมาณข้อมือหนึ่งถึงสองข้อมือนี่ล่ะจ้ะ จากนั้นเราก็ใส่น้ำยา AB ลงไป น้ำยาสำหรับปลูกผักไฮโดรโปนิกส์เนาะค่ะ ช้อนที่ใส่นี่ก็จะเป็นช้อนตักผงซักฟอกเด้อค่ะเพื่อนๆ 1 ช้อนตวง ก็ลืมเบิ่งปริมาณว่ามันขนาดใดเนาะค่ะ ก็เฮ็ดง่ายๆค่ะ แม่ป้าก็เพิ่งจะหัดทำคือกันค่ะเพื่อนๆ เป็นครั้งแรกค่ะ ปลูกผักไฮโดรโปนิกส์เป็นครั้งแรกค่ะ แต่ว่าก็อยากเอาประสบการณ์การเฮ็ดมาฝากเพื่อนๆนำค่ะ พอใส่น้ำยาลงไปเรียบร้อย ทีนี้ก็คนให้เข้ากัน คนให้น้ำยาทั้งสองอย่างกับน้ำคนให้เข้ากันค่ะ จากนั้นก็เอากล่องโฟมที่เราเจาะรูไว้เรียบร้อย เอามาวางลงไปค่ะ แล้วก็กดลงไปให้แน่นเด้อ เนี่ยค่ะ จากนั้นก็เอาผักชีเนาะค่ะเพื่อนๆ ผักชีของแม่ป้านี่ก็เพาะไว้โดนเติบละ ประมาณ 5-6 มื้อ ทีนี้ก็เอามาใส่ในกล่องโฟม เฮ็ดเป็นช่องไว้ ให้ปริมาณพอดีกันกับกระจาดที่เราจะเอามาวางเนาะค่ะเพื่อนๆ อีกส่วนหนึ่งก็สิเป็นผักกาดค่ะ ผักกาดตีนหมี เอามาใส่ถ้วยปลูกค่ะเพื่อนๆ ทีนี้ก็เอาหย่อนลงไปให้เพิ่นเจริญเติบโตต่อไปเนาะค่ะเพื่อนๆ นี่ล่ะค่ะ เดี๋ยวถ้ามันใหญ่หรือว่าจั่งใดก็สิเอามาให้เพื่อนๆได้เบิ่งนำกันเนาะค่ะ วิธีการปลูกก็บ่ยากค่ะ ศึกษาในยูทูบคือกันค่ะเพื่อนๆ ลองผิดลองถูกเบิ่ง การปลูกผักไว้กินเองนี่ก็ดีอย่างหนึ่ง คือเราบ่ต้องไปเสียเงินซื้อหลายเนาะค่ะเพื่อนๆเนาะ เฮ็ดกิน ปลูกได้เราก็ปลูกกินเอา อันใดปลูกบ่ได้เราก็ซื้อเอาค่ะเพื่อนๆ ก็ท่าเบิ่งการเจริญเติบโตของเพิ่นเนาะค่ะเพื่อนๆ ท่าเบิ่งต่อไปค่ะ มื้อนี้แม่ป้าขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ